ใช่
อันนี้คือน้ำซุปใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะครั้งที่สองของป้าเล่า
ว้ายพี่มันเสียงดังอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันตั้งกระทะไว้นาน
อ๋อมันไม่ตั้งกัน แล้วรอบนี้เราเคยเป็นแล้ว
ว้าวพี่ร้านนี้เขาแถมเสียงเครื่องบินด้วยนะคะโอ้ยดีใจอ่ะ
ว้า ว
แกไม่ตื่นเต้นเหรอกับการที่ฉันได้ยินเสียงเครื่องบินเหรอ
อ๋อ
ฮะ ก็ใส่แล้วก็ไม่อ๋อใส่น้ำซุปใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้คือน้ำซุปใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะครั้งที่สองของป้าเล่า
ว้ายพี่มันเสียงดังอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันตั้งกระทะไว้นาน
อ๋อมันไม่ตั้งกัน
ตกใจหมดเลยอ่ะ
จริง
เอามาแล้วจ้ะ
เอาอยู่นี่ครับ
นี่
เริ่มเลยเหรอป้า
เอากระทะ
อะไรนะ
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยที่เตาแล้วก็อันนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปตักก่อนเดี๋ยวก่อน
ระวังเลยครับอันเนี้ย
ยังวางไม่ได้สิมันจะต้องใส่อย่างนี้แล้วล่ะ
ใช่
ที่ประชาชื่นประชานิเวศซอย1นะคะ
ใช่แล้วสาขา3อยู่ที่ไหนนะพี่แนวพี่
เนี่ยตรงเนี้ยป้า
เคหะดอนเมืองครับ
ใช่มาที่นี่นะ
ที่เราอยู่
เขาแถมเสียงเครื่องบินด้วย
อ๋ออันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์คือตักได้เท่าไหร่ก็ได้เลยเหรอคะ
ตักเท่าไหร่ก็ได้
ได้
ช้อนกับหนูอะไรน่ารักกว่า
นี่สิครับ
ลุงหนวด ตำรวจตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะทำไมอย่างนั้นน่ะ
คิว ฮะ
หล่อมากเลยอ่ะ
คิวไปกินโต๊ะอื่นปะ
หล่อจริง
พี่หนูไม
เข้าใจละทำไม่ป้า
เอากระเทียมนะ
love
ไม่เอากระเทียมได้เอาเผ็ดหรือหวานครับ
พี่รู้ใจหนูอยู่แล้ว
อะไรวะ หวานหวานไม่กินเผ็ด
พี่มาแล้ว
ใช่
นี่เป็นการกินหมูกระทะครั้งที่2ในชีวิตหลังจากที่กินกับมิกเฉลิมศรีมา
จริงเหรอ
จริงดีมาก
จิ้มดีมาก
น้ำจิ้มแบบน้ำลายฉีดแล้วอ่ะ
น้ำจิ้มมี3อันมีเป็นอะไรบ้างอะ
อ๋อ มีหวาน
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ที่
หวาน
เผ็ดเลย
ลูกค้าชอบมาก
นี่เจ๊ฝ้ายค่ะ
อ๋
สวัสดี
นี่คือ
อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊ฝ้ายตัวจริงค่ะ
อันนี้คือลูกค้าชอบมาก
อันนี้เขาเขียนว่าน้ำจิ้มเจ๊ฝ้ายเลย
ใช่
น้ำนะคะมีเซตเล็กกับเซตใหญ่นะคะ
อันนี้เซตเล็กอันนี้เซตใหญ่
พี่คิวน้ำจิ้มอะไร
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเผ็ดค่ะ
เผ็ดอันไหนอะ
อันกลาง
อันนี้ครับอันนี้เผ็ดครับ
เผ็ดกลางกับพี่อันนี้
อันนี้น้ำจิ้มเด็กครับ
เราให้เยอะมาก350นะเนี่ยป้าเนี้ย
350ได้เยอะเกิน
เยอะมาก
แต่อันนี้ 550
โอ้โห แล้วผักก็ไม่
ดีนะ
จึง
พี่การบีบมะนาวต้องบีบอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เอ๊ะทำไมหนูต้องถาม
เอา ทิ้งไปเลยเหรอ
ไม่รู้
ค่ะคือกินไม่เป็นจริงๆแหละอะ คือเราทิ้งไปเลยเป็นส้มตำ
นี่เป็นจิ้ม
เป็นส้มตำอ่ะ
ของป้าเล่าว้า
โอ้ยพี่ต้องพูดว่าขวัญเอ้ยขวัญมาสิ
หวานเอ้ยหวานมาครับ
อ๋อ ตกใจหมดเลย
ชอบมาก
ทำไมหรอ ไปพี่อันนี้เขาต้องใส่ยังไงอ่ะ
หมูสับ อันนี้ต้มครับ
หักก่อนป้าหักหัก
หัก หักนะคะเทคนิคการกินนะคะหัก
อืม อ่า
อ่า
มันจะได้พอดีหม้อ
ใครที่อกหักให้มากินแบบว่า อันนี้นะ
ทำไมอะป้า
จะได้หัก อกหักแล้วก็หักเหมือนหักมาม่าไม่ต้องแคร์
เออ
อ่
เออ
ยังไงความรักเราก็หาใหม่ได้
า
คนอกหักนี่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการกินมัมกิน
เอ๊ะ
แปลกๆ
แปลก
อันนี้ทำไงครับอันนี้ก็เจาะได้เลย
นึกว่าแปลกๆละ
ๆพี่อย่าเจาะตาหนวดชอบเจาะไข่แดงตลอดเวลา
อ่ะเจาะในหมดใน
อ๋อเอาออกออก เออ
อ่า
แล้วไงแล้วเราจะต้องใส่อย่างนี้เข้าไปกี่อันเนี่ย
ก็จนกว่ามันเต็ม
เหรอ
ไม่เต็ม
คราวที่แล้วนะไปกินกับเฉลิมศรีนะ
ได้กินไหมครับ
ไม่ได้กินค่ะเพราะว่าหนูเทลงไปหมดเลย
ไม่ได้ เห็นค่ะ
นี่อันนี้เส้น
เป็นไวรัลสุด
พี่แล้วมันกลายเป็นเละอยู่ในนี้เลยเหรอ
ใช่ครับอย่างนี้นะ
อ่ะโอเคอ่ะ
อ่า
อ่ะ แซบตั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 บ อ่ะ
อืม
พี่เราดูเหมือนอะไรรู้ไหมพี่เราไม่ได้เหมือนมากินหมูกระทะนะ
แล้วเหมือนทำอะไรคะ
เราไม่ได้เหมือนมากินหมูกระทะเราเหมือนมาแบบว่ามาถมที่ให้เต็มอ่ะพี่เพราะว่าตรงไหนว่างก็ ถมเข้าไป
คือน้องสุกไม่ทันแล้ว
พี่เจลหล่อลื่นกับน้ำมัน
แปลกๆแปลก
มันหมู
กับมันหมูนี่มันคุณสมบัติเดียวกันเหรอ อ่ะพี่แต่ว่าเวลาเขาบอกว่ากินสุกี้หรือกินอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเวลาเราคีบของดิบแล้ว
ครับ
ๆอือหือ
ใช่ป่ะ เราต้องเอามาแช่ไว้ในนี้ก่อนจะกินไม่
ล้างก่อน
อ่า
งั้นท้องจะเสีย ฝ้ายหมูกระทะนะพูดเลยนะว่ายังไม่ได้กินแต่ฉันดูท่าทางว่าน่าจะอร่อยเดี๋ยวขอชิมน้ำซุป
ดูน้ำจิ้มคือรู้แล้วน้ำจิ้มคือดีเลย
เออถือว่า จริง
พี่น้ำซุปดีมากพี่กินดู
อื
แกกินน้ำซุป
ม
ลองกินน้ำ
คิวน้ำซุปคือแบบพี่มันชื่นใจหวานชื่น
อร่อย อุ้ยอร่อยมาก
กินแต่น้ำซุปอย่างเดียวก็อร่อย
อืม
อร่อยมาก
อ่ะ แกฉันไม่กินอย่างอื่นแล้วนะฉันกินแต่น้ำซุปเลยฉันพูด
อืม
ซุปอร่อย
จริง
อร่อยจริง
มาก
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อืม
มันนัวค่ะ
ฝ้ายร้านแกอยู่ข้างร้านฉันแต่แกไม่เคยบอกฉันเลยว่าแก ร้านเจ๊ฝ้ายนี่อยู่ติดกับร้านจิ้นทอดป้า
จิ้นทอด
อืม
ตือนะคือเขาอยู่มา3 ปีแล้วใช่ป่ะ
สี่ค่ะ
4 ปี
โอ
4 ปี้
แต่ไม่เคยให้ฉันกินเลยฝ้าย
แล้วพ่อป้าไปอยู่มีการแย่งลูกค้าไหมคะ
ไม่ค่ะลูกค้าเยอะขึ้นด้วย
อุ้ย
อ่
ลูกค้าเยอะคือ
ฉันไปที่ไหนมีแต่ความเจริญมีแต่สิ่ง
า เลิศเนาะ
ขอบคุณมากๆเลย
ดีๆ
เลิศอ่ะ
ค่ะ
พี่ฝ้ายเดี๋ยวก่อนนะแต่มันทำไมแบบว่า
ทำไมเราไม่รู้เลย
มันทำไม ทำไมไม่รู้เลยว่ามันอร่อยขนาดเนี้ย
อร่อยเอออร่อยมากเลยอ่ะ
พี่ฝ้ายหนูขอกินพี่ฝ้ายเดือนละครั้งฟรีได้ไหม
ได้เลยค่ะทุกวันเลยก็ได้ค่ะ
เธอมันอร่อยมากอันนี้กินได้แล้วเนาะถ้าตับฉันกินแล้วนะฉันกินตับแล้ว
อร่อยมาก สุกแล้วเหรอป้า
น้ำก็
ยัง
มันยังไม่สุกแล้วน่ะ
ฮะ แต่ก็กินแล้วไม่แคร์
อ่ะลอง แล้วนั่นก็คือ
อืม
อันนี้
พี่หนูจะบอกว่าน้ำจิ้
เคล็ดลับอายุเยอะของป้า
อ่า
มเด็กนะบีบมะนาวแล้วใส่เปลือกอร่อยมาก
ครับเด็ด
เจ๊ฝ้ายแล้วนี่เจ๊ฝ้ายเอาสูตรมาจากไหนอะ
อันนี้ของคุณแม่ทำมา25 ปีแล้วค่ะ
โอ
แม่ทำมา25 ปีที่ไหน
้
ที่อุบล
อุบล
อุบลเหรอ
มันหน้าตรงข้ามมออุบลค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อันนี้คือสูตรหมูกระทะของเจ๊ฝ้ายมา25 ปีแล้วเจ๊
5 ปี
พี่ไม่เขียนป้าสูตรอุบลน่ะ
เออใช่
มันเป็นป้ายมาจากนู่น
story ดีจะตายเจ๊ฝ้าย
ใช่ตอนนี้ดีมากเลย
นี่น้ำจิ้มอร่อยมากนี่โอ้โหชื่นใจมากนี่เธอดูนัวมาก
มาม่าต้องกินแบบนี้นะคะกึ่งจะสุกกึ่งจะไม่สุกใช่ไหม
อ่าหวาน
เด็กของหนูน้ำจิ้มเด็กหนูอร่อยกว่า หนูชอบอันนี้มากกว่าพี่ น้ำจิ้มเด็กแล้วใส่มะนาวอร่อยมาก
อันนี้สุกแล้วครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มีผู้ชายมีนี่ให้ด้วยอ่ะปิ้งให้ด้วยอ่ะ
แยกโต๊ะก็ได้นะเธอคันพี่หนูคันตรงนี้ คันแก้ม
รถกว้างมาก
นี่ที่จอดรถดูดิที่จอดรถกว้างมาก
จริง ที่จอดรถเยอะมาก
ที่จอดรถกว้างมากเลย
อะร้านเจ๊ฝ้ายเนี่ยเจ๊ฝ้ายนะมี3 สาขาสาขาที่1อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่
วิภาวดี
อยู่ข้างร้านป้าไง
ใช่
ลืมไปว่ะวิภาวดีซอย 16/33
วิภาวดี 16
ใช่ค่ะ
เปิดมา 4 ปีแล้วสาขาที่ 2อยู่ที่ไหนแล้วเธอ
ใช่
ประชาชื่นประชานิเวศซอย1ป้า
สาขา3
ตรงนี้
เคหะดอนเมืองที่นี่เลย
ใช่เธอ
ใช่
ราคาไม่แพงเพราะว่าเซตหนึ่งบุฟเฟ่
อืม
350เอง
350 บาทและอีกอันนี้คือเซตใหญ่คือ550เธอกินไม่อั้นใช่ไหมเจ๊ฝ้าย
ใช่
ผักอะสั่งไม่อั้นครับ
ผัก ไม่อัน
บุฟเฟ่ผัก
ผัก
ใช่
บุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ผักตักไม่อั้น
อ๋อ
เมนูต้องมีค่ะ
นะเธอรีบมาร้านนี้เขามียำด้วยเธออะไรนะ
เป็นทีค่ะ
หมู PP หรือ CP
ซีพีอ่ะ
ซีพี
CP อ่ะ CP เข้าสปอนเซอร์ฉันด้วยนะจ๊ะอ่ะยำมียำให้ดูจ้า
มี10 อย่างค่ะ
ถึงว่าหมูแบบดีมาก
พี่พอแล้วไม่ต้องเอามาเยอะเปลือง
อ๋อ
30 บาทเองจานเนี้
ไม่
ห
ย
หนูทำ
า
ยำมาแล้วจ้านี่อะย
30 บาท
30
ำ
ป้า
บาทเอง
30 บาทยำ30 บาททุกจานเลยนะเธอมากินนะเขามี10
อืม
อย่างแต่ฉันบอกให้เขาทำมาแค่6พอนะเปลือง
กินไม่ไหว
แค่นี้ก็กินได้หมดแล้วชุดเนี้ยครับ
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะคือ
โอ
6 อย่างพอละ
้
ยำ นี่นะ30 บาททุกอย่างเลยเธอ
30 บาท
30 บาททุกเมนู
ขายยังไง30 บาท
อร่อย
ปลาหมึกอุ้ยมียำปลาหมึก
จะเผ็ดนิดนึงนะคะ
ตีนไก่หรือเปล่า
ตีน
ไม่
ตีนไก่
ตีนไก่
ตีนไก่หรือปลาหมึก
ตีนไก่ครับ
แปลกๆอืม
อร่อยมาก กินซอสละติดร้านจินทอดป้าตือนะสาขาวิภาวดี 16/33 ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับ
สาขาที่2ที่ไหนนะพี่คิว
ประชาชื่นประชานิเวศซอย1ค่ะ
ถูกครับ
อ๋อ
สาขา3
เคหะดอนเมืองที่นี่เลยครับมีที่จอดรถกว้างมาก
อันนี้เพิ่งเปิดนะเธอใครอยู่ใกล้ดอนเมืองก็มากินดอนเมืองใครอยู่ใกล้ประชาชื่นก็ไปกินประชาชื่นใครอยู่
จริงๆสาขาเนี้ย
ใช่
ใกล้ วิภาวดีก็ไปกินที่วิภาวดีนะเธอร้านเจ๊ฝ้ายนะ
วิภาวดี ใช่แล้ว
อร่อยมากหัวหนึ่งคือ
น้ำซุปเด็ดมาก
อืม
350 บาท
เอออันนี้ครับเซตนี้
มากเละเป็นเละ
เซตหนึ่งกินได้กี่คนอ่ะพี่ฝ้าย
เซตเล็กกินได้2 ถึง 3
จริงๆเราสามคนก็
เซตเล็กเนี่ย
ใช่หนูว่าสามคนก็พอนะ
จริงๆนะสามคนเราได้แล้ว
เซตเล็ก350 บาทกินได้3คนเซตใหญ่เนี่ยกินได้กี่คน
โห
4 ถึง 5
มันเยอะอ่ะ
เยอะ
คนน่ะ
มันเยอะจริง
มาก
550เธอตกคนหนึ่งแบบว่าไม่ถึงคนละ100 กว่าบาทเอามากินนะอุดหนุนกันเด้อเธอ
ใช่ แล้วใช้หมูอย่างดี
ถูกหมูของเขาหมูเขาหมู
อ๋อหมูอย่างดี
CP
อ่
ใช่
ใช่ป่ะ
าใช่แล้ว
ใช่
เจอกันนะบาย กินต่อนะ